สระว่ายน้ำเป็นของแบบว่าตึกเดียวเลยนะคะ คือเขาแยกตึกกันระหว่างตึก A กับตึก B
จะเป็นห้องนอนแบบผนังทึบนะคะ ก็จะทำให้มีความสงบนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับพักผ่อนได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ใช่ จะบอกนะคะ
อืม
ใครได้ที่นี่ไปคุ้มมากๆเลย เพราะว่าคอนโดเนี่ยเพิ่งสร้างมาแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเท่านั้นเอง ดังนั้นส่วนกลางนะคะ ครบแล้วก็ใหม่น่าใช้มากๆเลย มีเพื่อนๆในเพจนะคะ หลายๆคนเลยหลังไมค์มาปรึกษาพวกเราว่าถ้าเกิดทำงานอยู่โรงพยาบาลเปาโลนะคะ โชคชัยสี่เนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของคอนโด จะซื้อที่ไหนดี วันนี้นะคะเราก็เลยพามาคอนโดที่นี่นะคะ ที่หนึ่งแต่ว่าเราจะยังไม่บอกชื่อจะให้เพื่อนๆนะคะลุ้นดูจนจบคลิปนะคะถึงจะรู้ว่าคอนโดเนี้ยเป็นคอนโดชื่ออะไร ซึ่งที่นี่นะคะจะตอบโจทย์คนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยพี่แนท
ใช่ ใช่ เพราะว่าที่เนี่ยมันใกล้กับโรงพยาบาลเปาโลเพียงแค่ ห้า นาทีถึงเลย ไม่ว่าเพื่อนจะเดินทางหรือว่าขับรถหรือว่านั่งพี่วินก็แป๊บเดียวเลย เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นทำเลที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ และที่สำคัญก็คือของกินเยอะมากๆ อันนี้ถูกใจเจ้ขั้นสุด
ใช่จะบอกว่าไม่ว่าจะเลิกงานนะคะ เข้าเวรเช้าบ่ายกลางวันดึกนะคะเพื่อนๆก็คือสามารถที่จะหาของกินก่อนที่จะมาพักผ่อนที่คอนโดนี้ได้เลยแล้วถ้าเกิดใครนะคะที่ทำงานแล้วเหนื่อยอะค่ะ
ใช่
อยากจะแบบมีการรีแลกซ์ร่างกายเนาะยังไงแนนยังไง
relax พักผ่อน ใช่อะ ที่นี่นะคะ ส่วนกลางดีมากเลยค่ะ เป็นส่วนกลางแบบสระว่ายน้ำฟิตเนสอะมีเฉพาะตึกเลยนะ มีทั้งอาคาร A แล้วก็อาคาร B ทำให้แบบว่าคนไม่พลุกพล่านคนน้อยก็คือสะดวกสบายมากๆเลย
ใช่จะลงมาออกตอนไหนก็ได้เนาะเพราะว่าแบบมันเป็นแบบคอนโดของเราแล้วไม่ต้องเดินทางไปไกลเลยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดได้เลยใช่แล้วก็ที่พี่แนทบอกว่ามันมีที่ผ่อนคลายที่พี่แนทชอบอีกอย่างคืออะไร
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือร้านนวด ชื่อร้านว่า <laughs> จิตจันทร์อยู่นะโครงการเลย มีทั้งนวดหัวอินเดีย แล้วก็นวดตัวผ่อนคลายแบบแพทย์แผนไทยด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเป็นสายที่แบบว่าติดออฟฟิศซินโดรมติดมือถือเนี่ย สามารถที่จะมานวดผ่อนคลายที่นี่ได้เลย
ใช่เนี่ยค่ะ
อืม
แค่บอกนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในโครงการนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปขึ้นห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าส่วนกลางเขาอะดีแค่ไหนนะคะ โดยที่เราจะให้คนนี้พาไปดูค่ะ
ค่ะไปกันเลย
อ่ะ
นี่นะเข้ามาถึงในโครงการแล้วนะคะ ที่นี่เป็นไงบ้างคะสระว่ายน้ำสวยไหมเอ่ยสระว่ายน้ำเป็นของแบบว่าตึกเดียวเลยนะคะ คือเขาแยกตึกกันระหว่างตึก A กับตึก B ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ตึกนะสร้างมาไม่นานนะคะ เพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นเป็นคอนโดมือสองที่สร้างมาไม่นานเลยนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยแล้วก็มีสวนหย่อมด้วย เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นโซนฟิตเนสนะคะ เป็น indoor เลย ถ้าเกิดใครที่แบบชอบออกกำลังกายโดยใช้เครื่องออกกำลังกายนะคะ ที่นี่ก็คือมีให้บริการหลากหลายเลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบอะไรที่แบบเป็น outdoor นะคะ อยากจะไปนั่งหรือว่าแบบชิลๆหรือว่านั่งเจ็บจ็อกกิ้งข้างนอกนะคะ ตรงนี้จะบอกให้ว่าเขาก็มีสวนร่มรื่นให้แบบนี้ด้วย ที่นี่นะคะอย่างที่บอกเลยว่าส่วนกลางเขาครบมากเลยใครที่ชอบว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งข้างนอกนะคะหรืออยากจะนั่งพักผ่อนเนี่ยบันเทิงเริงใจแบบนี้นะคะเขาก็มีให้พร้อม เห็นส่วนกลางดีๆเด็ดๆแบบนี้แล้วเราตามเราขึ้นไปดูห้องข้างบนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงห้องเรากันแล้วนะคะ ห้องเราอยู่ชั้นสี่นะจ๊ะ ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่แนน
ขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า ค่ะ
ใช่ จะบอกเลยนะคะ ห้องเนี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการแบ่งโซนไว้เป็นสัดส่วนมากเลย อย่างห้องห้องแรกตอนนี้ที่เรานั่งอยู่นะคะ
ใช่
จะเป็นโซน
ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่น แล้วก็
มีอะไรให้บ้าง
มีโซฟาแถมให้ แล้วก็นี่ด้านหลังนาฬิกา แล้วก็ built-in สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีอ่าตู้ตู้เขาเรียกว่าอะไรตู้วาง
ฉันวางทีว
ทีวีเออตู้วางทีวี
ี
ใช่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนแบบมินิมอลเลยน่ารักน่ารักนะคะ ที่เอาไว้แบบพักผ่อนไว้ดูทีวีดู Netflix อะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีโซนแบบทำอาหาร built-in ไว้ด้วยนะจ๊ะ ตามพี่นัทไปดูโซนนั้นกันเลย
เต้นแตนตรงที่พี่นัทนั่งอยู่นะคะ จะเป็นโซนกินข้าวนะคะ ใครเป็นสาวโสดสายทำอาหารนะ แนะนำเลยว่าห้องนี้เหมาะมาก เพราะว่าเราติดตั้งครัว built-in ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตรงนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แล้วใครที่ชอบทำอาหารนะคะ สามารถเอาเตาไฟฟ้านะคะ มาตั้งตรงนี้นะคะทำอาหารได้เลย ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมุมสำหรับล้างจานตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพามาดูตรงระเบียงกันค่ะ เป็นระเบียงนี้ที่กว้างนะคะ จะเห็นว่ามีแผ่นกรานิโต้เนี่ยปูได้ถึง สี่ ชิ้นนะคะ จะเห็นถึงความกว้างของระเบียงที่เราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นตากผ้านะคะ วางเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าใครชอบทำสวนนะคะ ก็สามารถเอามุมต้นไม้เทียมเนี่ยมาปลูกตรงนี้ทำสวนเป็น mini garden ได้เลยนะคะ ห้องนอนเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เหมียวจะพาไปชมอีกทีจ้า
สำหรับโซนห้องนอนนะคะ ที่นี่จะเป็นห้องนอนแบบผนังทึบนะคะ ก็จะทำให้มีความสงบนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับพักผ่อนได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะออกเวรตอนไหนก็ตามนี่เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะจ๊ะ
นี่สำหรับเตียงนอนที่แนนนั่งอยู่นะคะจะบอกว่าหูนั่งมาสักพักหนึ่งคือนุ่มสบายมากๆเลยต้องนอนหลับนะพักผ่อนสบายแน่ๆเลยค่ะแล้วก็ดูโทนหัวเตียงสิคะแบบสไตล์ cute ๆ minimal แบบนี้เลยนะกรอบรูปแล้วก็แถมให้เนาะคือแบบว่าโอ้โหใครใครชอบแบบสไตล์มินิมอลแนวคาเฟ่ที่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยแล้วจะบอกว่าห้องนี้นะแถมผ้าม่านให้ด้วยเป็นสองชั้นกัน ยู วี ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะใช่ไหมคะพี่
ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราอยากจะให้มีแบบแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็เปิดแค่ผ้าม่านโปร่งเนาะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราอยากจะแบบปิดเพื่อให้จะให้แสงไม่เข้ามาให้พักผ่อนหย่อนใจกันเลยเนี่ย ก็คือใช้แบบผ้าม่านกัน ยู วี นะคะ กันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ลืมบอกไปว่าอันนี้ตู้เสื้อผ้า built-in อันใหญ่แบบนี้นะจ๊ะ ก็คือแบบว่า
นู่นสูงถึงเพดานเลย
สาวๆนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแบบว่าเก็บเสื้อผ้าพอหรือเปล่าเนาะ
ใช่เพราะว่าข้างบนเขาจะมีสัดส่วนแบ่งแยกให้เก็บได้อีกเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ
ตามมาดูห้องน้ำกัน เพราะว่าห้องน้ำที่เนี่ยชอบตรงที่มันอยู่ในห้องนอนเนาะ เวลาที่เกิดเราอยาก่จะอาบน้ำแล้วลงมาแต่งตัวเงี้ยค่ะ
ใช
ก็คือสามารถทำได้เลยนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะแบ่งโซนไว้ชัดเจนนะคะ คืออันนี้จะเป็นโซนเปียกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนแห้งนะคะ เอาไว้เขาเรียกนะ ล้างหน้าทำความสะอาดนะคะ มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้ ซึ่งห้องเนี้ยค่ะ เราชอบมากๆเลย เพราะว่าพอห้องห้องน้ำมันอยู่ในห้องนอนนะคะ เวลาเราแบบทำธุระส่วนตัวเนี่ย มันก็สามารถที่จะแบบสบายๆได้เลย เห็นกันมาทั้งหมดแล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โครงการอะไร เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันข้างนอกนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่เราพาชมโดยรอบโครงการนะคะ แล้วก็พาชมห้องนะคะ บอกเลยว่าที่เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำงานโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่มากๆเลย
อืม
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเราอยู่โครงการอะไร
ใช่ แล้วมันโครงการอะไรอะแนน
ทำโชคชัยสี่ค่ะ ที่นี่เป็น developer ของพฤกษา Real Estate ด้วยนะคะ
ใช่จะบอกนะคะ
อืม
ใครได้ที่นี่ไปคุ้มมากๆเลย เพราะว่าคอนโดเนี่ยเพิ่งสร้างมาแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเท่านั้นเอง ดังนั้นส่วนกลางนะคะ ครบแล้วก็ใหม่น่าใช้มากๆเลย
ใช่แล้วมันก็มีเครื่องฟิตเนสหลากหลายมากๆเลยที่ให้เราออกกำลังกายได้ทุกส่วนเลยทั้ง
ไหน
full body เลย แล้วก็มีสระว่ายน้ำถึงสองสระให้เราได้ส่องหนุ่มส่องสาวตามที่เราอยากส่องด้วยเอ
ใช่ แต่ก็บอกเลยว่าห้องที่เราคัดมานะคะ
๊
อันนี้จะเป็นอยู่ตึก B ด้านในนะคะคือเหมาะกับการพักผ่อนเงียบสงบมากๆเลย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ จริงๆก็มีหลายๆคนอะ
อืม
ทักมาอีกว่าพี่แล้วหนูเพิ่งแบบทำงานปีสองปีเองแล้วหนูแบบกังวลใจจังเลยว่าถ้าซื้อแล้วก็อยู่ดีๆต้องย้ายงานจะทำยังไงบ้าง
อืม อ่า
ก็ทางออกก็จะมีหลายช่องทางเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที โชคชัยสี่ แล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะมีอ่าไปนะประดิษฐ์ประดิษฐ์มนูธรรมก็ได้
ใช่จะไปออกทางลาดพร้าวก็ได้โชคชัยสี่ก็ได้เกษตรนวมินทร์ก็ได้
อืม
หรือว่าจะไปทะลุรัชดานะคะ ก็มีซอยลัดที่แบบไปได้หลากหลายช่องทางมากเลย
โห
สามารถลัดเลาะไปทั่วกรุงเทพได้จริง
อื
อืม
ม
ๆอยากได้กันแล้วใช่ไหมอยากรู้ไหมคะว่า
อันนี้อยากได้อะ
ถ้าเกิดอยากได้ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่
อยากได้ก็มีเงินเดือนไม่เยอะใช่ไหมแนนเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าพอไหวไหมคะ
ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังเงินเดือนไม่ถึงนะคะ
อ่า
ไม่ต้องกังวลใจเลย เพื่อนๆสามารถที่จะกู้ร่วมรวมรายได้กันก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็บอกเลยว่าห้องเนี้ยผ่อนไม่แรงเลย ก็คือประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคนที่อายุยังน้อยอยู่ แต่ถ้าเกิดคนอายุเยอะหน่อย ก็อาจจะผ่อนสูงขึ้นอีกนิดนึงนะจ๊ะ อ่า
ใช่อันนี้ก็คือทักพวกเรานะคะ มาได้เลย พวกเรามีทีมงานนะคะ สาวสวยแบบนี้นะคะ คอยดูแลเพื่อนๆนะคะ ทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่เลือกคอนโดนะคะ แล้วก็พามาดูห้องจริง พาไปกู้
อืม
แล้วก็รวมถึงวันโอนด้วย
ใช่ แล้วพี่เหมียวสาวสวยคนนี้นะคะ ก็ยังพอจะดูเรื่องการต่อรองดอกเบี้ยให้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องกังวลเลย
อ่า
เพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะ ได้รับการแบบเทรนนิ่งมาอย่างดีเลยว่าต้องดูแลเพื่อนๆนะคะ ทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็สิ่งที่พิเศษกับเพื่อนๆทุกทุกคนจริงๆนะคะ อันนี้จะบอกเลยว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย ถ้าเกิดซื้อไว้นะคะ จะบอกว่ามันเป็นการเก็บเงิน เพราะว่าเหมือนที่รู้กันใช่ไหมว่าถ้าถ้าเกิดซื้อคอนโดทำเลแบบลาดพร้าวเป็นยังไงบ้างในอนาคต
อ่า อืม
ราคาก็จะขึ้นไม่ไม่ลงแน่นอนไม่ตกแน่นอน
สามารถติดตามพวกเราได้ในช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะคะ เอ่อ ตอนนี้มันจะมีตัวใหม่ Threads ใช่ไหม
เฟสเฟส
Threads
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะคะ ซึ่งจะพบกับ RARECONDO ในเร็วๆนี้แน่นอน
แล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปก่อนเพราะว่าที่นี่นะคะ เขามีร้านเด็ดบอกว่าหมูกระทะที่ลิซ่ามาชอบมากิน
อ่า
อ๋อจริงเหรออยู่แถวนี้เหรอ
ใช
เออแบบเดินไป่ได้เลยอ่ะชื่อ
อืมไปไปกิน
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านนะ
พรานชัย
อ่าเดี๋ยวพวกเราจะไปชิมนะคะ
พรานชัย
แล้วก็ริมรสมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใครอยากที่จะไปกินหมูกระทะแบบพวกเรานะคะ ก็เลือกมาอยู่ที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ พัมโชคชัยสี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย